อ้าวสวัสดีครับก็มาเจอกันนะครับนะ ตอนค่ำๆนะครับตามที่ผมได้แจ้งไว้นะครับว่า ประมาณสักทุ่มครึ่งนะครับอันนี้ก็เลยเวลาไปนิดนึงนะครับเตรียมเนื้อหา ว่าทุ่มครึ่งเนี่ยจะมา ไลฟ์สดบรรยายนะครับ หัวข้อว่ามีเพื่อนถามมานะครับในกลุ่มของชมรมโยธาไทยนะครับกลุ่ม ไลน์ของโยธาไทยชมรมโยธาไทยว่าผู้ใหญ่บ้านนะครับ จะสามารถควบคุมงานก่อสร้างนะครับ อของรัฐได้หรือไม่นะครับนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายทั้งในแง่มุมว่ามาควบคุมงานก่อสร้างในฐานะ เป็นผู้งานของผู้รับจ้างและขณะเดียวกันนะครับจะอธิบายในแง่มุมของในฐานะตัวแทนของผู้ว่าจ้างด้วยเป็นผู้งานของผู้ว่าจ้างด้วยทั้งสองมุมนะครับว่า ตัวผู้ใหญ่บ้านเนี่ยสามารถที่จะเป็นได้หรือไม่นะครับนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับทีนี้สถานะของผู้ใหญ่บ้านนะครับอันนี้อยู่ในเอกสาร ที่เผยแพร่ในอินเทอร์เน็ตนะครับผมขออนุญาตยกให้ท่านเห็นว่า สถานะของผู้ใหญ่บ้านในความเป็นจริงนะครับมีสถานะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐแต่ไม่ได้มีสถานะเป็นข้าราชการนะครับไม่ได้มีสถานะเป็นพนักงาน นะครับเป็นลักษณะของคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับนะ นะครับนะ ประเภทหนึ่งนะซึ่ง เรียกว่าประเภทใดก็ไม่ไม่สามารถระบุได้ชัดนะครับนะนะครับในระบบของการบริหารราชการแผ่นดินนะครับก็บอกว่าสถานะของกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมีปัญหาความไม่ชัดเจนว่าจะจัดอยู่ในลักษณะของเจ้าหน้าที่ของรัฐประเภทใดนะครับทีนี้ เดี๋ยวเราไปศึกษานะครับ ตัวของอ่าคุณสมบัติ ของคนที่จะมาเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับแต่ก่อนไปขอโฆษณาก่อนขอโฆษณาก่อนนะครับก็เชิญชวนหน่อยนะครับราคากลางที่เชียงใหม่นะครับกับที่หาดใหญ่ นะครับก็เป็นสองโครงการที่จัดที่โรงแรมนะครับที่หาดใหญ่ก็ เดือนนี้นะครับวันที่สิบเก้าถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับราคากลางและค่าเคก็ฝากเพื่อนๆช่วยประชาสัมพันธ์ต่อด้วยนะครับแล้วก็ ที่หาดใหญ่ที่เชียงใหม่ครับก็เดือนหน้านะครับสิบหกถึงสิบแปดนะครับนะก็ประมาณกลางเดือนเพื่อให้ท่านมีเวลาหลังจากอบรมเสร็จแล้วก็ยังมีเวลาจัดการเรื่องการเบิกเงินเรื่องอะไรเคลียร์เงินให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับโอเคนะครับฝากทีนี้มา มาดูเรื่องคุณสมบัตินะครับของ ตัวของผู้ใหญ่บ้านนะครับซึ่งก็เป็นไปตามกฎหมายลักษณะปกครองท้องที่นะครับนะในมาตราสิบสองนะครับก็จะพูดถึงคุณสมบัติของผู้ใหญ่บ้านนะครับว่า คนที่จะมาสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยต้องมีคุณสมบัติอย่างไรนะครับนะทีนี้นะครับเราก็มาดูนะครับ ดูในข้อเจ็ดนะครับข้อเจ็ดนะครับนะ อ่าในข้อเจ็ดครับ คุณสมบัติของผู้ใหญ่บ้านในข้อเจ็ดต้องไม่เป็นสมาชิกรัฐสภาครับอันนี้ไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับสมาชิก สภาท้องถิ่นนะครับต้องไม่เป็นข้าราชการนะครับนะ ข้าราชการประจำพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับนะ นะครับของรัฐกิจหรือขององค์กรปกครองท้องถิ่นหรือนะครับต้องไม่เป็นลูกจ้างของส่วนราชการหรือลูกจ้างในอยู่ตรงนี้นะครับลูกจ้างของเอกชนซึ่งมีหน้าที่ทำงานประจำนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือคุณสมบัติที่สำคัญของคนที่เป็นผู้ใหญ่บ้าน จะต้องไม่นะครับต้องไม่เป็นลูกจ้างของเอกชนซึ่งมีหน้าที่ทำงานประจำนะครับซึ่งมีหน้าที่ทำงานประจำเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับก็จะไปตัด ว่าถ้าสมมุติว่านะครับ ตัวของ ผู้ใหญ่บ้านนะครับจะไปเป็นลูกจ้างของบริษัทเอกชนลูกจ้างประจำของบริษัทเอกชนนะครับไม่จะเป็นวิศวกรอันนี้ไม่ได้แต่ก็ไม่ได้ที่จะห้ามนะครับว่าห้ามผู้ใหญ่บ้านประกอบวิชาชีพวิศวกรรมนะครับไม่ไม่ได้ห้ามนะครับสามารถออกแบบคำนวณได้หรือคุมงานก็ได้แต่จะต้องไม่เป็นในลักษณะของการทำงานประจำนะครับนะ นะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยไปลงลึกกันนะครับให้เข้าใจก่อนว่า เอาคุณสมบัติเบื้องแรกก่อนว่าผู้ใหญ่บ้านนะครับห้ามทำงานประจำนะครับนะห้ามต้องห้ามต้องห้ามห้ามเป็นลูกจ้างห้ามทำงานประจำนะครับเราต้องเข้าใจคุณสมบัติข้อนี้ก่อนนะครับที่เป็นคุณสมบัติที่ห้ามผู้ใหญ่บ้านเลยนะครับว่า นะครับจะต้องไม่เป็นลูกจ้างประจำของส่วนราชการนะครับไม่เป็นลูกจ้างประจำของบริษัทเอกชนนะครับเอาทีนี้นะครับถ้าฝ่าฝืนแล้วครับเราก็ไปดูมาตราสิบสี่ครับถ้าผู้ใหญ่บ้านขาดคุณสมบัติแล้วครับ นะครับ ถ้าผู้ใหญ่บ้านนะครับขาดคุณสมบัตินะครับนะก็จะ เรียกว่าเป็นต้องพ้นจากตำแหน่งนั่นเองนะครับนะเมื่อตัวเองไปกลายไปเป็นลูกจ้างประจำเสียนั่นคือขาดคุณสมบัติซึ่งมีลักษณะต้องห้ามตามมาตราสิบสองนั่นเอง มาตราสิบสองก็เมื่อกี้ครับที่ผมยกมานั่นเองนะครับมาตราสิบสองวงเล็บเจ็ด นะครับก็จะพูดถึงเรื่องของนะครับว่าห้ามเป็นลูกจ้างประจำนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้นี่คือคุณสมบัติของผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านจะเห็นแล้วว่าตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยครับสรุปในลักษณะคุณสมบัติของผู้ใหญ่บ้านนะตอนนี้ก่อนว่าตัวผู้ใหญ่บ้านนะครับจะต้องไม่เป็นลูกจ้างประจำนะครับของหน่วยงานของรัฐหรือเอกชนก็ห้ามเหมือนกันนะครับห้ามเอาทีนี้ไปดูต่อนะครับ ทีนี้ไปดูครับในมุมของการเป็นผู้งานของผู้รับจ้างผู้ใหญ่บ้านก็สามารถจะเป็นได้หรือไม่แล้วก็มาดูครับว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยสามารถที่จะไปเป็นลูกจ้างนะครับนะเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าต้องห้ามเลยนะครับห้ามเป็นลูกจ้างทีนี้เราไปดูคุณสมบัติของผู้งานของผู้รับจ้างครับว่ามันจะขัดกับลักษณะของความเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือไม่เราก็มาดูครับ นะครับเรามาดูที่นี่ครับ การควบคุมงานของผู้รับจ้างมีสัญญาข้อสิบนะครับสัญญาข้อสิบนะนะครับผมยกขึ้นมาแล้วว่าเป็นสัญญาข้อสิบสัญญาเนี่ยเป็นสัญญามาตรฐานนะครับในพรบจัดซื้อจ้างกำหนดให้คณะกรรมการนโยบายนะครับออกสัญญามาตรฐานมาแล้วก็ใช้นะครับใช้กับสัญญาก่อสร้างนะครับเพราะฉะนั้นสัญญานี้ต้องใช้นะครับเป็นสัญญาข้อสิบนะครับ สัญญาข้อสิบนะครับก็กำหนดว่านะครับการควบคุมงานของผู้รับจ้างผู้รับจ้างจะต้องนะครับส่งตัวของผู้งานเนี่ยครับนะนะครับแต่งตั้งผู้งานซึ่งลักษณะการทำงานเนี่ยต้องทำงานเต็มเวลานะครับซึ่งทำงานแบบเต็มเวลา เต็มเวลาหมายความว่าไงครับหมายความว่าจะต้องทำงานนะครับมีการควบคุมงานเนี่ยครับ เมื่อมีการก่อสร้างต้องอยู่หน้างานตลอดเวลานั่นเองนะครับท่านจะสังเกตว่าผมแปลง่ายๆอยู่หน้างานตลอดเวลานะครับ อยู่หน้างานตลอดเวลา ทำงานแบบเต็มเวลาอยู่หน้างานตลอดเวลานะครับคอยควบคุมนะครับเป็นผู้รับผิดชอบควบคุมงานนะครับก่อสร้างนะครับของผู้รับจ้างนะครับนะ และแน่นอนครับถ้างานก่อสร้างนี้นะครับเข้าวิศวกรรมควบคุมนะครับมันก็จะต้องเป็นผู้ที่ได้รับอนุญาตประกอบวิชาชีพ วิศวกรรมควบคุมถ้าเข้าสถาปัตยกรรมควบคุมก็ทั้งต้องได้รับใบอนุญาตวิชาชีพสถาปัตยกรรมควบคุมถ้าเข้าทั้งสองกฎหมายก็ต้องทั้งสองคนนะครับโอเคนะครับแต่ตรงนี้สรุปให้ท่านเห็นก่อนว่า ผู้คุมงานของรับจ้างต้องทำงานในลักษณะของการทำงานเต็มเวลานะครับเป็นคนที่ทำงานเต็มเวลาไม่ใช่มาแว็บหนึ่งไม่ใช่สามวันมาครั้งไม่ใช่ครับ ต้องอยู่หน้างานตลอดเวลาที่มีการก่อสร้างอ้าวต่อไปอีกครับ เราก็ต้องเข้าใจอีกว่าระยะเวลาก่อสร้างนะครับ ในการคำนวณระยะเวลาก่อสร้างนะครับโดยปกตินะครับ มันก็คำนวณมาจากการทำงานนะครับเรียกว่าทำงานทุกวันนั่นเองนะครับทำงานทุกวัน แล้วก็อาจจะมีการเผื่อวันหยุดแล้วก็เผื่ออุปสรรคนะครับเผื่ออุปสรรคโดยทั่วไปเผื่ออุปสรรคนะครับอาจเป็นต้นเพราะนั้นเนี่ย นะครับถามว่านะครับเราจะบอกว่าผู้รับจ้างนะครับทำงาน อาทิตย์ละสองวันสามวันซึ่งก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับทีนี้ท่านก็จะเห็นแล้วว่าณตอนนี้นะครับคุณสมบัติของผู้ใหญ่บ้าน ห้ามนะครับต้องห้ามห้ามเป็นลูกจ้างของบริษัท นะครับเอกชนนะครับนะห้ามเป็นลูกจ้างของบริษัทเอกชนทีนี้ลักษณะของการควบคุมงานของฝ่ายของผู้รับจ้างนะครับเมื่อกี้บอกแล้วต้องทำงานแบบเต็มเวลาท่านก็จะเห็นว่ามันขัดกับ ขัดกับคุณสมบัติของผู้ใหญ่บ้านนะครับขัดกับคุณสมบัติของผู้ใหญ่บ้านเพราะนั้นเนี่ยนะครับผมตอบในหลักการไว้ได้เลยนะครับว่านะครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่แล้วจะมานะครับเซ็น หรือรับเป็นผู้งานให้บริษัทเอกชนมาควบคุมการทำงานของหน่วยงานของรัฐนะครับนะมาควบคุมการทำงานของหน่วยงานของรัฐในฐานะของผู้รับจ้างนะครับมันขัดแน่นอนครับขัดแน่นอนนะครับขัดแน่นอนยกเว้นเสียแต่ว่านะครับลักษณะของการทำงานมันเป็นการทำงานเฉพาะเวลาเช่นนะครับผมสมมุตินะครับ ทำงานเฉพาะเวลาซึ่งมันไม่ได้ทำงานแบบ ทั้งวันนะครับไม่ได้ทำงานทุกวันนะครับอันนี้ก็อาจจะได้นะครับอาจจะได้แต่ลักษณะของงานออกแบบอย่างนี้ไม่มีปัญหาครับผู้ใหญ่บ้านสามารถทำงานออกแบบได้ถ้าผู้ใหญ่บ้านเป็นวิศวกรนะครับท่านก็ทำไปแต่การมาคุมงานเอาโดยหลักการก่อนครับว่ามันต้องมาควบคุมงานตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณสมบัติของผู้ใหญ่บ้านโดยเฉพาะถ้าเป็นไปเป็นลูกจ้างบริษัทด้วยนะครับเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าทำงานในลักษณะของฟรีแลนซ์แล้วลักษณะงานนะครับมันไม่ได้ทำในอาจจะเช่นไม่ได้ทำในเวลาราชการทำช่วงเย็นช่วงค่ำอย่างเงี้ยครับนะครับอาอาจจะเป็นงานพิเศษนะครับซึ่งมันทำในช่วงค่ำเช่นการปรับปรุงไปรษณีย์เป็นต้นนะครับไม่ทำในกลางวันแต่ทำช่วงเย็นถึงช่วงดึกๆอย่างเงี้ยแล้วผู้ใหญ่บ้านไปเซ็นอย่างนี้ได้ครับผมว่าได้นะครับแต่ช่วงเวลาปกติช่วงเวลากลางวันแน่นอนครับคุณสมบัติมันขัดกับคุณสมบัติของผู้ใหญ่บ้านนะครับเพราะผู้ใหญ่บ้านต้องมีหน้าที่ประสานงานกับอำเภอประสานงานจังหวัดดูแลทุกสุขของประชาชนนะครับนะแต่ขณะเดียวกันกฎหมายก็ไม่ได้บังคับว่าผู้ใหญ่บ้านนะครับจะต้องทุ่มเวลาทุกอย่างให้กับราชการก็ยังทำมาหากินประกอบวิชาชีพได้ตามปกตินะครับแต่เพียงแต่ลักษณะของผู้งานของ ผู้ว่าจ้างขอโทษครับผู้งานของผู้รับจ้างตามที่กำหนดไว้ในสัญญาต้องทำงานแบบเต็มเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ลักษณะการทำงานมาประเดี๋ยวประดาวสามชั่วโมงเสร็จอ่างั้นไม่ใช่นะครับมันต้องอยู่หน้างานตลอดเวลาที่มีการก่อสร้างนะครับนะเอาต่อไปครับท่านจะเห็นว่าขอสรุปให้ในหลักการก่อนนะครับว่าการที่ผู้ใหญ่บ้านจะมาควบคุมงานให้กับผู้รับจ้างโดยหลักการขัดครับนะครับยกเว้นผมบอกแล้วกรณีพิเศษเช่นเวลาที่ผู้รับจ้างทำงานสัญญาระบุไว้ว่าเป็นกลางคืนเป็นต้นอย่างนี้ก็ได้อยู่นะครับทีนี้เราก็ไปดูฝั่งของผู้ว่าจ้างบ้างนะครับ ผู้ว่าจ้างต้องไปดูในระเบียบข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับ ในระเบียบข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดระเบียบจัดซื้อจ้างข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับนะ คุณสมบัติของผู้งานของหน่วยอของผู้ว่าจ้างก็คือ คนที่เป็นผู้งานของรัฐนั่นเองนะครับเขาบอกว่านะครับต้องมีความรู้ความชำนาญด้านงานช่างอ่าโอเคครับถ้าเงื่อนไขผู้ใหญ่บ้านเป็นวิศวกรก็มีความรู้ความชำนาญด้านงานช่างอยู่แล้วแต่คุณสมบัติอื่นนะครับเขาจะต้องเป็นข้าราชการลูกจ้างประจำพนักงานราชการพนักงานมหาลัยผู้ใหญ่บ้านไม่มีคุณสมบัตินี้ครับไม่ได้เป็นพนักงานของรัฐเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐก็จริงแต่ไม่ได้เป็นข้าราชการไม่ได้เป็นพนักงานของรัฐครับเพราะฉะนั้น ผู้ใหญ่บ้านไม่มีคุณสมบัติอีกครับที่จะเป็นผู้งานฝ่ายรัฐอีกเพราะฉะนั้นนะครับโดยหลักการตอบท่านได้เลยครับว่าผู้ใหญ่บ้านนะครับไม่ว่าจะไปรับจ้างเอกชนควบคุมงานหรือจะมาเป็นผู้งานของรัฐนะครับเช่นอบตเทศบาลมีผู้เห็นว่าขาดบุคลากรด้านช่างนะครับจะขอให้ผู้ใหญ่บ้านช่วยมาเป็นผู้งานอย่างนี้ไม่ได้นะครับคุณสมบัติไม่เป็นไปตามระเบียบข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับนะเพราะอย่างที่ผมบอกนะครับผู้ใหญ่บ้านมีสถานะซึ่งแม้แต่กฎหมายก็ยังงงนะครับว่าคุณมีสถานะเป็นเจ้าที่ของรัฐประเภทไหนเพราะนั้นเนี่ยนะครับชัดเจนแน่นอนว่าไม่ได้เป็นเจ้าที่ของรัฐในลักษณะที่ทำงานประจำนะครับแล้วก็อยู่ในระบบราชการนานๆนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับก็โอเคนะครับเพื่อให้เห็นภาพนะครับนะผมตอบคำถามแล้วว่าถึงแม้น้องคนที่ถามจะไม่ได้ระบุนะครับว่าอ่าเขาถามในแง่มุมไหนในแง่มุมของผู้ว่าจ้างหรือผู้รับจ้างแต่ผมสรุปให้เลยครับทั้งสองทั้งสองแง่มุมนะครับตัวผู้ใหญ่บ้านเนี่ยโดยหลักการเป็นไม่ได้ยกเว้นฝ่ายของผู้รับจ้างแล้วเป็นลักษณะงานที่อย่างที่ผมบอกนะครับเช่นบางลักษณะงานเช่นการปรับปรุงไปรษณีย์ซึ่งกลางวันเปิดที่ทำการตามปกติตอนเย็นมีการปรับปรุง อย่างเงี้ยครับแล้วมันเป็นการทำงานนอกเวลานะครับช่วงค่ำช่วงกลางคืนอย่างนี้ผู้ใหญ่บ้านเขาอาจจะมีเวลาอ้างได้ว่ามีเวลาไปดูแลได้แต่ถ้าในเวลาทำงานปกติผู้ใหญ่บ้านเขาก็ต้องทำหน้าที่ประสานงานกับอำเภอประสานงานจังหวัดนะครับเพราะนั้นเนี่ยการที่จะมาควบคุมงานก่อสร้างให้กับผู้รับจ้างเนี่ยนะครับซึ่งสัญญาก่อสร้างเขียนว่าต้องทำงานแบบเต็มเวลาอย่างนี้นะครับคุณสมบัติของผู้ใหญ่บ้านขัดทันทีนะครับโอเคนะครับสรุปให้แค่นี้นะครับก็โอเคนะครับก่อนจบ ประชาสัมพันธ์อีกแล้วเสื้อเสื้อเสื้อนะครับก็ฝากนะครับนะเสื้อมอมนะนะครับท่านสนใจก็ตัวละสามร้อยสามสิบบาทนะครับรวมปักเรียบร้อยแล้วนะครับมีสองแบบนะครับนะก็ทักไปที่ ไลน์ โยธาไทย ดอท คอม นะครับน้องๆเขาคอยบริการอยู่นะครับเบอร์นี้ก็ได้นะครับนะผมขึ้นได้แล้วนะครับประสานที่เบอร์นี้นะครับหรือ ยิง คิว อาร์ Code อันนี้ก็ได้นะครับก็โอเคนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับเดี๋ยวก็ถึงเวลาสักพักก็ต้องพาลูกสาวนอนต่อนะครับพาลูกนอนต่อขอบคุณทุกท่านครับนะถ้ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจผมจะไลฟ์สดนะครับในโอกาสต่อไปพรุ่งนี้นะครับอาจจะมีไลฟ์สดด้วยนะครับก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ